อี
พอส นี่พอสทำอะไรอ่ะนี่มันผักดองแม่พี่นะพอสเอามาทิ้งทำไม
คุณยังมีหน้ามาถามอีกเหรอนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะผักเหม็นขนาดเนี้ยฉันไม่ทิ้งต่อหน้าแม่คุณเมื่อกี้ก็ดีแค่ไหนละ คุณลองดมเนื้อตัวคุณและดมในรถสิ เหม็นอย่างกับอะไรอะ แล้วเมื่อกี้ตอนแม่คุณลงจากรถอะสายตาชาวบ้านมองอะ น่าเวทนา
ที่พอสหมายความว่าไงอ่ะ แม่พี่ทำให้พอสขายหน้าเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แม่พี่มันก็แค่ป้าแก่ๆคนหนึ่งที่มาจากบ้านนอกอะ ฉันอาย
ใช่ แม่พี่มาจากบ้านนอก แล้วยังไงอ่ะพอส ทุกครั้งที่แม่พี่มาเขาก็แต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้านไม่ใช่หรอแล้วทุกครั้งที่แม่พี่มา พอสก็พยายามหาเรื่องแม่พี่ตลอด แม่พี่ยอมทิ้งไร่ทิ้งนา ทิ้งบ้าน เพื่อมาดูแลลูกเรานะพอสแล้วพอสอ่ะเคยที่อยากขอบคุณแม่พี่อ่ะสักคำมีไหม
แต่มันก็ยังดูสกปรกสำหรับฉันอยู่ดีไง เนื้อตัวเหม็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเหม็นอย่างกับขี้วัวขี้ควายเลยอะ
พอส เขาเป็นแม่พี่นะ
แล้วยังไงพี่รีบหาวิธีไล่อีแก่นี่ออกไปจากบ้านได้ละ
พอส พี่บอกพอสแล้วไงว่าเขาเป็นแม่พี่อ่ะ
เป็นแม่พี่แล้วยังไงฉันไม่ได้ขอให้แม่พี่มาดูแลลูกเราซะหน่อย แค่เห็นหน้าก็อึดอัดแล้ว เอาเป็นว่าพี่รีบหาวิธีไล่แม่พี่ออกจากบ้านได้ละถ้าแม่พี่ยังอยู่ในบ้านหลังนี้เราหย่ากันเถอะ
พี่บอกพอแล้วไง ว่าเขาเป็นแม่พี่ พี่ว่าเราเลิกทะเลาะกันเถอะ เดี๋ยวพี่จะโทรหาแม่เอง ฮัลโหลครับแม่ แม่ไม่ต้องทำมื้อเย็นแล้วนะครับ แม่พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจจะซื้อตั๋วกลับบ้านให้แม่ เปล่าหรอกครับ เราสองคนไม่ได้ทะเลาะกัน แม่สบายใจได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจจะขายบ้านหลังนี้ แล้วกลับพร้อมแม่พรุ่งนี้เลย
นี่คุณว่าไงนะ
ครับแม่ แค่นี้ก่อนนะครับ รักแม่นะ
นี่คุณจะทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วกลับบ้านไปอยู่กับแม่งั้นเหรอ
เหมือนพ่อจะไม่เข้าใจอะไรสักอย่างนะ พี่ไม่ได้จะทิ้งลูกทิ้งเมีย หรือว่าจะกลับไปอยู่บ้านกับแม่หรอกนะ แต่พี่แค่ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับพอสแล้วต่างหาก
นี่พี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ พี่อย่าบอกนะว่าพี่ลืมไปแล้วอะที่พี่มีทุกวันเนี้ยเพราะครอบครัวฉันนะ
ใช่ ที่พี่มีทุกวันนี้ได้ ที่พี่มีทรัพย์สินเงินทอง เป็นเพราะว่าพอสสนับสนุนพี่ แต่พอสอย่าลืมนะ ว่าชีวิตพี่ แม่พี่เป็นคนให้มา